สบายดีเนาะมื้อนี้อยู่กับบ่าวจีมเนาะ มื้อนี้มาพัฒนาหมู่บ้าน มื้อนี้มาพัฒนาหมู่บ้านเด้เฮ็ดให้ทางหมู่บ้านมันแปลนเนาะตัวเนาะ นี่ นี่โอ้ลายเครื่อง เนาะ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง วิธีทางเนาะ เป็นอะไรเนาะ เออ อย่างนี้แหละเนาะ นายเพิ่นก็ตัด นี่ อย่างนี้แหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ คุณพอใหญ่เพิ่นก็อู้ พอได้กินหมูไวๆว่าซั่น เออ ไปละ นี่ ให้เพิ่นก็มาซอยกันเนาะ ต้องซอยกันเด้ เออแต่ละคนก็ได้ ตอนนี้ก็พักโซเลซะก่อนเนาะเออ เมื่อยแหละ บรรยากาศมาชมบรรยากาศเรื่อยๆเนาะนี่ขาดบ่ได้เด้นี่ นี่ เดี๋ยวมื้อนี้นับเครื่อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด คนบ่มีเครื่องก็ เอามีดผ่าเนาะมาฟัน มีทั้งผ้า เบิ่งผลงานมานี่ก่อน ก็ได้ซำนี้แหละเนาะ ได้ซำนี้แหละ โอ้เส้นนี้มันอู้ มันหกเสียเหลือเกินเนาะอันนี้อันนี้คือชนบท ภาคอีสานเนาะ นี่ ยังเป็นแบบ อุดมสมบูรณ์อยู่ ส่วนหลายก็เป็นยางยางพาราครับ ส่วนหลายก็ ส่วนหลายเป็นยางพาราแล้วก็ มันสำปะหลังปลูกก็ได้ อันนี้ฤาษีท่านฤาษี ท่านฤาษี
เดี๋ยวไปเอาคอมันเดี๋ยวไป อังเคิล อังเคิล อังเคิลได้อะไรหนูจัดให้อังเคิล
โอ้พ่อใหญ่นี่เพิ่น หาแนวกินอีหลีเพิ่นในสายตาเพิ่นน่ะ มีแต่แนวกินได้เพิ่นน่ะเอาบักแง้วท่านผู้ชม เอ้ยหมู่ผักนี่ ปุ่นหมู่ทางปุ่นผักอยู่ เพิ่นอุ้ยเพิ่นหาแต่แนวกินได้เพิ่นน่ะ ใส่นี่มาซีมนี่เนาะพ่อใหญ่ เอ้ามันนี่บ่บ่นี่แง่หวานอยู่บ่ โอ้
เฮลกา
อือหือ อืมหวาน อืม อื่นในเลย อืม ลึกในลึกใน แต่กี้หลายหลายต้นมะแง้วนะไปไสก็มีแต่ต้นมะแง้ว ก็เจ้ากินแล้วก็ เขาไปขี่ในป่าเนี่ยเนาะวิธีขยายพันธุ์กันเลยเฮ้ เออ มันก็เลยขยายพันธุ์ได้ดีกับบักตองมันนะเฮ้ เป็นภาพที่น่าสลดใจครับ โอ้ย นี่แหละครับ ความหมดเที่ยงแท้ กำแพงวัดเนาะ อยู่มาหลาย หลายปีแหละ ก็ระบุอายุบ่ได้เนาะ อันนี้เป็น สถาปัตยะ โอ้ย เขาสิเอิ้นจังไดเนาะบ่าวจิมก็ ว่าบ่ถือกันนะ <laughs> มันเป็นประติมากรรม เอาจังซั่นซะเนาะ <laughs> เออ โบราณเนาะ แต่ว่าก็ต้องพังทลายลง เห็นแหละก็ เศร้า แต่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงเนาะ ได้อย่างก็ต้องเสียอย่างเนาะ เอานี่ หากบักม่วงตัว หากบักม่วง หากไม่ เนาะไว้ทำเถาะ มัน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 อันนั้นน่ะนะ นี่ครับ นี่ ครับ มันดุมันดึดมันดันนะนะ โอ้นี่พอเพิ่นก็ น้ำจิตน้ำใจเนาะ หนึ่งร้อยบาท นี่ หนึ่งร้อยบาทเนาะบริจาค ร่วมสมทบทุนเนาะ เอ้ยนี่ มาเบิ่งกัน ตอนนี้กำลังเศร้าเมื่อยนี่มาเบิ่งวัด ครับ นี่มาเบิ่งวัดบ้าน บ่าวจิมเนาะอุ้ยเป็นวัดโบราณได้ เออ เป็นวัดโบราณ แต่บ่ฮู้ว่าอายุจักปีเนาะยังบ่ได้สอบถาม แต่เกิดมาก็เห็นแหละ บ่าวจิมก็สิสี่สิบปีแหละเออ วัดนี่ก็สิ ก่อนหน้านี้อีกเนาะ
ไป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  ไปใจเกมอะไรจะตายแหละ มูลแค่อันก็ไปเรียกก็ต้อง โยมโน่